เป็นใบด่างๆนะครับใบด่าง ใบออกเหลืองใบยิกๆนะครับ สาเหตุเกิดจากหยังนะครับพี่น้อง หลายสวนนะครับอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็คือใบด่างๆยิกๆนี่นะครับ อ่าครับสวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรที่พาพี่น้องมาชมเบิงมันด่างนะครับ มันสำปะหลังนะครับ เป็นหยังใบคือเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เป็นใบด่างๆนะครับใบด่าง ใบออกเหลืองใบยิกๆนะครับ สาเหตุเกิดจากหยังนะครับพี่น้อง หลายสวนนะครับอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็คือใบด่างๆยิกๆนี่นะครับ เพราะว่าบางต้นก็บ่มีนะครับนี่ครับข้างๆกันก็จะบ่มี แต่ว่าต้นข้างๆนะครับก็จะมีปะปนกันไปนะครับ นี่ครับ ยิกตั้งแต่หยอดเลยนะครับออกใบออกหยอดออกมา ก็ยิกเลยนะครับ แต่พอสังเกตเบื้องแล้วนะครับพวกเพี้ยพวกอ่าแมลง กะบ่มีมารบกวนนะครับแต่ว่า ใบเพิ่นกะยัง ยิกยังงอยังออกเป็นด่างๆนะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นใบด่างๆไปเลย นี่ครับใบด่าง ถ้าด่างแบบนี้ก็งามนะครับพี่น้องงามสวยดีเด้ แต่ว่าถ้าด่างแบบนี้มันดูแบบ เหมือนจะออกมาแบบแนวๆพิการเนี่ยนะครับเนาะ นี่ครับ มีสาเหตุเกิดจากหยังนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ประสบปัญหา ในลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถ มาพูดคุยสอบถามกันเบื้องใดนะครับเด้อ ว่ามันสำปะหลังแต่ละแปลงนะครับ เป็นคือกันบ่นะครับ เกิดจากหยังนะครับ ทาง Maxคนรักเกษตรก็ กำลังพิจารณาเบิ่งอยู่นะครับเพราะว่า สังเกตเบิ่งเพียแล้วนะครับมันก็จะบ่มีพวกแมลงมารบกวน นะครับ มันบ่มีก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำ สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่เรามาปลูกมันอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ติดเชื้อหรือว่ามี พวก อ่าอหยังสักอย่างนะครับพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ผม อ่าซื้อลำมันมาปลูกนะครับบ่เป็น บ่เป็นลำมันจากสวนเจ้าของนะครับ คือบ่ได้คัดเลือกมา คือซื้อเขามาปลูกนะครับเพราะว่า แหล่งที่ผ่านมาลำมันที่สวนตายหลายนะครับ ก็เลยบ่พอปลูกนะครับก็เลยทำการซื้อมา จากแหล่งอื่นนะครับ พอมาปลูกแล้วนะครับก็จะประสบปัญหาก็คือ ใบหยิกด่างแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นหลายนะครับพี่น้อง นี่ครับมีหลายนะครับเด้อนี่ครับ บางคนว่าให้ ทำการเด็ดออกนะครับเด็ดออกเพราะว่ายานมันเพ ไปหลายต้นนะครับแต่ว่าทางผมก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับ ว่าต้นก็กำลังงามนะครับ บางคนว่าให้ถอนออกก็มีนะครับถ้าถอนออก มันเฮาก็แห้งหน่อยไปเรื่อยนะครับ ก็ได้คิดว่าถ้าล่างแบบนี้แต่ว่าถ้า มันยังมีหัวก็คือสิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะเราต้องเบิ่งหัวนะครับเมื่อผมจะขวดเบิ่ง มันต้นบ่ใหญ่นะครับว่ามีหัวบ่นะครับ ลักษณะใบด่างแบบนี้นะครับ มีปัญหาหยังนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาเบิ่งตอนถอนอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าเรา ยังบ่ฮู้นะครับว่า ต้นด่างๆนี่มันจะ มีปัญหาในช่วงถอน ช่วงเก็บเกี่ยวหรือบ่นะครับ โอ้ดินค่อนข้างแข็งนะครับ ฝนตกบ่ค่อยแห้งนี่ครับเบิ่งหาก กะหากเพิ่นกะยังรู้สึกว่าเดินดีอยู่นะครับ เพราะว่าต้นเพิ่นมันเพิ่นเพิ่งได้เดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวนี่ครับ เดือนเดียวนะครับยังบ่ทันมีหัวนะครับ มันต้นน้อยๆเองนะครับพี่น้องก็คือ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับผมผมจะมา มาขวดเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับว่า มันใบด่างนะครับสิมีหัวหรือบ่หรือว่าเราควรที่จะถอนทิ่ม หรือว่าสิเก็บไว้นะครับ แต่ทางผมคิดว่าถ้ามันยังมีหัว หัวยังดีผมว่าก็น่าจะเก็บไว้น่าจะโอเค แต่ว่าก็จะมีข้อเสียก็คือ ส่วนเฮาสิเก็บลำลำ ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับเฮาก็ต้องเลือกนะครับ อาจารย์มันก็จะปะปนกันไปอีกในภายภาคหน้าคือปีหน้าที่เฮาไปปลูกมันก็จะเป็นแบบนี้อีกนะครับนี่คือข้อเสีย ของเขานะครับก็คือต้อง บางคนว่าให้ถอนออกนะครับเดี๋ยวมันจะไปติดเชื้อ หาใน ปีต่อไปที่เฮาปลูกนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ สิเอาหัวแต่ว่าเฮาบ่ต้องการเอาลำเฮาก็คือเฮา ถอนแล้วนะครับเฮาก็เอาลำถิ่มไปเลย ก็น่าจะโอเคนะครับขอแค่เพียงเฮามีหัวให้เฮาได้เก็บเกี่ยวสมบูรณ์ดีนะครับ ก็น่าจะ บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนี่ครับส่วนคนใดนะครับ ประสบปัญหาแบบนี้นะครับมีเรื่องราว ดีๆที่ผ่านมาก็เอามา คอมเมนต์พูดคุยให้พี่น้องได้รับชมเป็นข้อมูลดีๆนะครับเด้อ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาพี่น้องไปก่อน อ่าเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่ามันลางแบบนี้นะครับ มันสิมีหัวจริงบ่นะครับเดี๋ยวประมาณอีกจัก สองสาม เดือน สี่ห้า เดือน สิมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าหัวมันจะ เติบโตได้ดีส่ำใดนะครับพี่น้อง ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดกับคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ